การทำกรรมฐานไม่ใช่เรื่องการนั่งสมาธิให้จิตสงบนะนั่นตื้นเกินไป การนั่งสมาธิให้จิตสงบเนี่ยมีมาก่อนพระพุทธเจ้า ฤาษีชีไพรทำมาก่อนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ซะอีก ตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะออกจากวังไปบวชเนี่ย สิ่งแรกที่เจ้าชายสิทธัตถะทำเมื่อคิดจะปฏิบัติธรรม ก็คือไปหาฤาษีไปฝึกนั่งสมาธิ ท่านฝึกนั่งสมาธิอยู่ไม่กี่วันจิตท่านก็สงบเท่าๆกับอาจารย์แล้วได้ฌานที่8เข้าอรูปฌานได้เวลานั่งอรูปฌานเนี่ย ร่างกายจะหายไป ไม่ใช่ว่าหายแบบ ล่องหนหายตัวนะหมายถึงในความรู้สึกของตัวเองเนี่ยไม่มีร่างกาย โลกทั้งโลกเนี้ยไม่มีเหลืออยู่เลยเหลือแต่ความรู้สึกอันเดียว เหลืออยู่นิดเดียวความรู้สึก อาจารย์ก็บอกเนี่ยเป็นวิธีพ้นทุกข์เพราะตราบใดที่ยังเข้าสมาธิอยู่ก็จะไม่ทุกข์ แต่เจ้าชายสิทธัตถะฉลาดกว่านั้นท่านพบว่าพอออกจากสมาธิมามันก็ทุกข์เหมือนเดิม เพราะงั้นวิธีนั่งสมาธิให้จิตสงบเนี่ย ไม่ได้เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เลย ท่านก็เอาใหม่ฝึกทางจิตแล้วไม่สำเร็จลองมาฝึกทางร่างกายดู ไปทรมานร่างกายนะอยากกินไม่กินอยากนอนไม่นอนอยากสบายนั่งบนหนามเลยนะ ทำอะไรที่ตรงข้ามกับสิ่งที่ใจต้องการคิดว่านี่เป็นวิธีที่จะสู้กิเลส นะใจมันอยากกินก็ไม่กินมันอยากนอนก็ไม่นอนทรมานมันนะ ท่านทรมานอย่างแสนสาหัสนะจนสลบแล้วสลบอีกนะแล้วก็พบว่ามันก็ไม่ใช่ทางนะ ไปนั่งสมาธิให้จิตสงบก็ไม่ใช่ทางนะ ทรมานร่างกายก็ไม่ใช่ทาง สมัยเป็นเจ้าชาย มีทรัพย์สมบัติมีความสุขอย่างโลกโลกมากมายมันก็ยังไม่พ้นทุกข์ งั้นการบริโภคทรัพย์สมบัติต่างๆมากมายก็ไม่ได้ทำให้พ้นทุกข์ การไปฝึกให้จิตสงบนิ่งอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ทำให้พ้นทุกข์ การไปแกล้งกิเลส กิเลสอยากอย่างนี้ก็แกล้งทำสิ่งที่ตรงข้าม ทรมานตัวเอง มันก็ไม่ได้ทำให้พ้นทุกข์ ในที่สุดท่านก็เลยค้นพบทางเฉพาะตัวของท่านขึ้นมา สิ่งที่ท่านค้นพบขึ้นมาไม่ใช่การนั่งสมาธิ แต่มันคือการเจริญปัญญา เรียกว่าการทำวิปัสสนากรรมฐาน สมาธิเนี่ยมีในทุกศาสนานะ อย่างมุสลิม เขามีการละหมาด วันละ5 ครั้ง เวลาที่ละหมาดจิตใจคิดถึงพระเจ้า นั่นก็คือการทำสมถะการทำสมาธิ ชาวคริสต์เขาวันอาทิตย์เขาไปเข้าโบสถ์ไปร้องเพลงนะ นั่นก็คือการทำสมาธิอย่างหนึ่ง ศาสนาบางอันเขาก็มีอย่างนับลูกประคำอะไรต่ออะไรนั่นก็คือเรื่องของสมาธิ แต่สิ่งที่ทำให้ศาสนาพุทธต่างกับคนอื่น คือการเจริญปัญญา เพราะฉะนั้นถ้าเรานั่งสมาธิเก่งยังไม่แน่หรอกว่าเราเป็นชาวพุทธหรือไม่ แต่ถ้าเราหัดเจริญปัญญาให้เป็นทำวิปัสสนากรรมฐานให้เป็นนะ เราถึงจะเป็นชาวพุทธที่แท้จริง ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าจะไม่มีการสอนวิปัสสนากรรมฐาน แต่การสอนสมาธิเนี่ยมีมาก่อนพระพุทธเจ้าไม่เคยหมดไปเลยนะกระทั่งทุกวันนี้ ที่บางคนไปเข้าคอร์สกรรมฐานโน้นนี่นะเอาเข้าจริงก็กลายเป็นการทำสมาธิเท่านั้นแหละไม่ขึ้นวิปัสสนาจริงหรอก ไปดูท้องพองไปดูท้องยุบเนี่ยจิตไปจ้องอยู่ที่ท้องสงบอยู่กับท้องนั่นคือการทำสมถะนะขยับมืออย่างหลวงพ่อเทียนนะขยับมือแล้วจิตไปจ้องอยู่ที่มือนี่คือสมถะ หลักของสมถะนี่มีนิดเดียวเอง นะน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวอย่างต่อเนื่องคำว่าอารมณ์ไม่ใช่ emotion นะ อารมณ์คือตัว object คือสิ่งที่ถูกรู้ อย่างเนี้ยพวงมาลัยเนี่ยเป็นของที่เราไปเห็นเข้าพวงมาลัยเนี่ยถูกรู้รู้ด้วยอะไรดูด้วยตาตาไปเห็น